วันนี้ผมจะมาเล่น อาร์ โอ วี เฮ้ยเลยครับ ใช่แล้วว่าไม่ต้องนาน เกินสามนาทีเลย TikTok แน่แนะนำให้ไปดูใน YouTube นะครับผม อยากรู้ไปเลยดูตรงไหน นี่ไงกดเข้าไปเลย ช่องใหม่ผมนะครับ มันเป็นช่องใหม่เลยอ่ะ โอ้โหน้ำลายกัน เอา แน่กดเข้าไปตรงรูป YouTube กดเข้าไปใส่เปลือก อ่ะ ทำไมผู้ติดตามขึ้นเร็วจังวะ เมื่อเมื่อวานสองคนเองนะ นะอันนี้สองพันเลยเหรอนะ เร็วเกินนะ มัน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ภาพรวมชัดแล้วอะไรวะ อะไรวะสองพันคนเลยเหรอ เออ อะไรวะ อืมเมื่อวานสอง เร็วเกินไปแล้ว เร็วเกินไปสองพันคนอะไร ไอ้นี่มันอยู่ในยูทูบไอ้ดูไอ้นี่ มันไม่เกี่ยวกับไอ้นั้น ใช่ เห็นไหมสองพันคน อะไรวะ เมื่อวานสองคนครั้งที่สิบเอ็ด อืมอึ้งครั้งนี้งง งง บัวขนาดนี้ อะไรวะ ทำไมไม่เหมือนตอนนั้นเลยทำมาได้ไม่กี่วันไอ้สัตว์เอ้ย กูควรจะดีใจเลย อะไรงง เหลียหน้าคนขยันทำคลิป ทำวันแรกก็ลงไปชิบหายแล้วล่ะ โดนลบคลิปไปโอ้โห ไปสวรรค์เลยทำปกคลิป เพิ่งทำปกคลิปเสร็จเมื่อกี้ต้อง ไม่กี่วันเอง เดี๋ยวจะเล่นให้ดูกี่นาทีแล้วเนี่ย มันมันเหนียวอึ้ง อึ้งทึ่งงงอึ้งทึ่งงงอ่ะ งงเลย เออมีอะไรอีก ลำพานเสียง เมื่อวานยังไม่พีสี่ครั้งติดกันเลย เล่นอย่างมันนะเมื่อวาน มันจริงๆที่ตาย เหนื่อยชิบหายเมื่อวาน แบกทีม อี พี สองแล้วกัน จะเป็น อี พี สอง อันนี้น่าจะนานน่าดู เราจะไม่ถึงสามนาที แต่ไปดูใน YouTube เอาก็ได้นะไอ้ปลอบ มึงเล่นกา อืม กูต้องซื้อใช่ไหม เกลียดมัน แต่เล่นหมดธรรมดาก็ได้เฮ้ยอย่าอย่าอย่าให้มีตังค์เด็ดขาด อ่ะเริ่มเลยแล้วกัน แนะนำให้ไปดูใน YouTube นะครับผม เอากดเลยแล้วกัน กดนี่ มีตัวละครตัวไหนน่าเล่นมั่ง ยังเล่นไม่ได้ แต่ยอนไม่เคยเล่นยอนเลยนะจริงๆยอนมันโคตรกาก ขอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน โหดสุดแล้วเนี่ยโหดสุดละเอาโหดสุดละ ถ้าไม่ต้องเล่นโหดกว่าไอ้นี่นะ ไอ้ตัวนั้นเป็นร่างสิงอะไอ้สองดาวปะในการ์ตูนนั่นอะ เหมือนพระเอกอะเออนั่นแหละ แต่ไม่น่าใช่พระเอกนะตัวละครมาใหม่ตอนนั้น ไอ้ตัว ที่ใช้แสงสู้กับไอ้ความมืด ก็ไม่ได้ดูการ์ตูนมานานอะ ดูตอนนั้นเด็กเอ้ยจำได้ขนาดนี้บุญหัวไงล่ะ คนสวยเออ ทำไมถึงคน กูเจอคนอังกฤษเออ ฮะกูเล่นกับคนอังกฤษเออ กูเลิกกูเลิกกับบทถามหน่อย ใช่ บทแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
Will be deployed in five seconds.
ดาบไฟอยู่ไหนวะ ดับเพลิงบวกไฟ บวก เอช พี ด้วยแม่งชอบอันนี้แหละ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะ ไม่มีดาบนั้นก็สู้ไม่ได้ขาดเลย โอ้ไม่ออกมา ตายไปปลอบ ฮะเปิดมาเก็บเลยเหรอเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอ้โหเก็บไปแล้วสองคน เพื่อนเราเนี่ยโหดจริงๆ
Double kill.
แต่เราจะแบกมาเองนะเพื่อน อย่าทิ้งมาต้องการบัฟ
An enemy has been defeated.
ฟ้า จะแกลิตี้
Executed.
มันมีอยู่แล้วโคตรเลยจะบวกคนด้วยแค่นี้ก็ได้ไอ้นี่มันไม่เกิดอยากให้เกิดเกิน บวกบวกไม่ได้ก่อนเลยเฮ้ยแต่ตอนนี้เราคุณก็ไม่ได้นะเพราะพลังโจมตีเรายังน้อยอยู่สองสามล้านตัวยึดแม่
An enemy has been defeated.
ตาย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ตาย
Executed.
ไม่เห็นได้ไงวะควายจริงๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูบัวก่อน
An enemy has been defeated. Ultimate.
ตีมันสักทีตั้งชื่อแต่ละคนในทีมไม่โหมันโคตรเท่แต่เล่นอย่างกากอย่างนี้ก็ไม่
Executed.
จะตายไหม
You have defeated an enemy.
เออ หยอกกันด้วยคนเก่งกาจหล่อเท่เฟี้ยวฟ้ามาลาวะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเก่งแกเกือบตายเกือบตายเกือบตายอืมตายมันโจมตีไม่ถึงนะจะบวกเพื่อนกูเหรอ
Ultimate. Executed.
โอ้เพื่อนนั่งตายโง่ว่ะแต่ถ้าไปฆ่ามันยอมแต่ก็นั่นมันได้ไม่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 
Ultimate.
ควายมานี่โอ้โหแม่งก่อนไม่โดนมาดิมาดิโหแม่งขัดใจดิ มันกลับก่อนอะ โอ้โหเพื่อนไม่งรักว่ะ หมุนได้นะเพื่อนรู้หรือเปล่ามันหมุนได้นะ อย่าหนีดิว่า นี่ นี่เหรอ มันเป็นแค่อะไรใช่ เฮ้ยอย่าตามมา เฮ้ยขอกลับบ้านหน่อยดีกว่า คืออะไรไม่ไหวได้ไหม นี่มีกูอยู่นี่คือตายซะ เป็นไง เพื่อนไหวหรือเปล่าดูหน่อยดิขอดูโชว์หน่อย
An enemy has been defeated.
กูต้องช่วยมัน มาช่วยสักครั้งนึงจะเป็นอะไรไป มาครับเข้ามาเด็กครับเข้ามาเด็กครับ นี่ตายซะได้ปลอบ ดูโชว์มาเยอะ ไหนดูโชว์มึงอะ โชว์อะอยากดูโชว์ไหม มาดูยันฐานเอาดิ เฮ้ย อ่ะ บวกเลือดก่อนต้อง มาเลยครับ
Legendary! Your team has destroyed a tower.
เลือดเลย เฮ้ยอย่างนี้ก็ทำให้มันบาดเจ็บหน่อยดิวะเฮ้ย อืมเฮ้ยตายจะตายแล้ว
Shut down!
ตัวดับไฟได้แล้วว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ซื้อนี่
Ultimate!
เออซื้อนี่ดีกว่า ดูดเลือดมาดูดเลือด ดูดม้าตาย
Your team has destroyed a tower.
ตัวนี้เล่นได้สบาย มันไม่มีฮะ ไอ้สีชมพูจำไม่ได้ชื่ออะไรเอาชิบหายกดทำไมวะ
Destroyed.
ควายเอ้ยพลังโจมตีหกร้อยเหรอ ว่าอยู่ไปตีแรงใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ เอาป้อมกูหักแล้วอ๋อเชี่ยนี่ ไม่มีคนอะจะฆ่าคน ป้อมมึงเละกูปะล่ะ มารอมันมาก่อน มันจะกลับมา ซื้อได้ไหมไม่ก็สิบเปอร์เซ็นต์นะ
Your team has destroyed a tower. Bloodbath. Your tower has been destroyed.
อุ้ยฟูเลยเห็นไหมแม่งดูดเลือดอะเมื่อกี้เลือดเพิ่มเอง มาเลย มาเร็วมาเร็ว รอดักอยู่ทำไมอะ ไม่มาเองนะมึงอะ ไม่มาเองนะไม่มาเองนะ
Enemy.
สามสองหนึ่งฮึ ตาย
Double kill.
โดนดักไป ไม่โดนอ้าวโดนได้ไง
Onslaught.
อุ้ยโดนได้ไงวะ อันนี้กูงงแล้วเนี่ย
Triple kill.
จะตาย กูจะตาย
Your team has destroyed
เฮ้ ยอย่า มาสู้สุดชีวิตสู้สุดชีวิต
Onslaught.
ตายแล้วกรอบ อึเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกบวกบวกแม่งบวกซึ่งซึ่งหน้าเนี่ย โอ้ตาย
Down. Dominating.
ตายสองครั้งอ่ะ
Legendary.
จะได้เป็น เอ็ม วี พี หรือเปล่านะ
Double kill.
รอกูเกิดก่อนเลย กูฆ่ามึงแน่ เคียว ดูเลือด ลดคูลดาวน์ ดูเลือดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
Legendary.
ก็คือดูเลือด ดูเลือดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หูยเจ็ดแม่ ไอ้เหี้ย
Double kill.
อ่าขอซื้ออันนี้ก่อนละกัน งั้นเดี๋ยวค่อยซื้อ
Shut down.
ซื้อล่วงหน้าไว้เลย ขอซื้อล่วงหน้าไว้เลย
Legendary.
เดี๋ยวซื้อแน่นอน นั้นจงตีไว้นะพลังยังมีเยอะเลยเห็นปะ มีหกพันอะดูดิ กอกแค่นั้นไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ต้องฟูพลังชีวิต ความเร็วโจมตีสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู พลัง ชีวิตเก้าสิบ
Legendary!
คิดดูแล้วกันเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ล่อมันมาดิว่าเพื่อนจะไปทำควยเลย แต่ว่าป้าแต่ว่า ไม่เลย ล็อกผิดตัว ไม่เรื่องเลย
Legendary! Double kill!
เราไม่มา จะตาย ตายต้องกรอบ
Defeated an enemy!
ครั้งเดียวตายอ่ะ นี่ นี่
Your team has destroyed a tower.
บุกเลยเพื่อนนะ
An enemy has been defeated.
ต้อง
Your tower has been destroyed.
ตายชนะครับ ใช้ เอ พี ดูหน่อย ตายครับ โมโกยังไม่ทันตื่นเลย มันเทียบหาย โอ้โห อือหือเก่งเกินนะครับ ครั้งที่สี่โอ้โหครั้งที่สี่ เอ็ม ไอ พี ได้ไงวะกากชิบหายแล้วเนี่ย เหรียญทองไฟเตอร์ เหรียญทองไฟเตอร์ ให้ทุกคนครับให้ทุกคนตัวไอ้นี่นะไม่ให้ เลยจะเป็นสามคนแทน เก่งเกินเหรียญทองไฟเตอร์ โคตรเก่งไอเกมแม่งเก่งเกิน เก่งเกินนะครับเก่งเกินอะ เล่นตัวที่กากที่สุดเลยละกัน พอละ แล้วเราก็ไปแล้วครับ
But in the end, it doesn't even
กี่โมง
matter.